ดูญาญ่าสอยาย่า มึงเปลี่ยนสิ มึงบ่เกินอีกหามือแล้วมึงเสร็จเขาแท้มึงจะเสร็จพี่มาร์กแน่นอน เร็วย่าเร็ว เร็วมาหาพ่อก่อนมานี่ มึงพร้อมยังมาเร็ว เร็วมานี่หาพ่อก่อนมานี่ มานี่มานี่ มาเลยมาเลยมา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 ไม่ได้ว่าอะไรเลยมามาเร็วมามามา มาพ่อเร็วมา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 ไม่ได้ว่าอะไร เขาจะเปิดบริสุทธิ์มึงแท้ๆละ อีญาญ่า ของท่านเลขาค่าย <laughs> ผู้หมวดสอ มึงจะตายพี่มาร์คแท้ๆ <laughs> อ่างไหลญาญ่าอ่างไหล อ่างซ้อน <laughs> สับอ่างอย่างเดียวเจอกับพี่มาร์ค โยนคูอ่าง ไม่รู้จะเป็นยังไงลูกออกมาเร็ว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  ญาญ่าเร็วเร็ว อ้าวกินข้าวเร็วนอน